สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการ Open Box ของ The Law of Attraction das Oracle โดย Esther and Jerry Hicks ซึ่งลินหาซื้อฉบับภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เลยหาซื้อเป็นภาษาเยอรมันแทนนะคะ ลักษณะกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษเคลือบพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทานค่ะ นี่ก็จะเป็นหลังกล่องเนาะ ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาเยอรมันหมดเลย Print in China อือฮึซึ่งก็ในไพ่สำหรับนี้ก็จะมีแผ่นรองไพ่ทั้งหมดสองใบเช่นเดียวกัน ใบนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคุณ Mister and Missus Hicks นะคะ โทษค่ะ ไม่แน่ใจ อ้อ มีแผ่นรองไพ่แค่ใบเดียวค่ะ ขออภัย ลักษณะของการ์ดแต่ละใบนี้ก็จะมีความบางนะระดับหนึ่งไม่ได้หนามากเคลือบเงาค่ะ ภาพสีสันสวยงามค่ะ ไม้ระบายน้ำ ลักษณะการสับไพ่การจั่วไพ่นี้ ก็จะเป็นการสับเชิงด้านข้างค่ะ แล้วก็จั่วจิกขึ้นมาหนึ่งใบเนาะ โดยที่ไม่มีการกลับหัวคว่ำหรือว่ากลับหัวหงาย เพราะหลังจากภาพด้านนี้ก็จะเป็นคำอธิบาย โดยคร่าวๆว่าทำยังไงมันถึงตรงตามคอนเซ็ปต์นี้ได้เนาะ Ich bin ein Magnet, das alles anzieht ฉันเป็นตัวแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดทุกสิ่งอย่างเข้าหาฉันได้ วิธีการคิดแบบแม่เหล็กก็จะเป็นยังไง วิธีการของมันจะอยู่ด้านหลังไพ่ค่ะ เรามาดูกันละกันเนาะว่าหน้าไพ่จะเป็นอย่างไร แล้วก็ภาพจะถูกใจคุณบ้างไหม เผื่อใครสนใจก็จะไปหาซื้อใน Amazon ได้ในฉบับภาษาอังกฤษเอานะคะ ดูกันเลยดีกว่า Ich bin ein Magnet, der alles anzieht. Das Gesetz der Anziehung ist meine Lebensgrundlage. แปลว่ากฎของแรงดึงดูดเป็นพื้นฐานในชีวิตของฉัน ทำยังไงให้กฎการดึงดูดนี้เป็นชีวิตประจำวันของเราได้เนาะ Das universelle Gesetz der Anziehung Definition กฎแรงดึงดูด Universe Definition เป็นอย่างไร อันนี้จะแบบไม่ได้เป็นการอธิบายแต่เป็นการ definite ของมันคือการให้ความหมายของมันนะคะ ว่าออกมาจะเป็นแบบไหน Ich weiß, wer ich wirklich bin. ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วฉันเป็นยังไง Ich kann meine Welt so erschaffen, wie es mir erlieb, beliebt. แปลว่าโลกของฉัน ฉันจะจัดการยังไงก็ได้ตามที่ฉันอยากให้มันเป็น Ich sehe die Essenz meiner Gedanken an. ฉันสามารถจัดการความคิดของฉันได้ ภาพก็จะกึ่ง เส้นใยของสมองเนาะ ซึ่งมันก็ตรงตามคำอธิบายของด้านล่างพอดีเลยค่ะ Mein inneres Wesen führt mich Kraft meiner Gefühle. แปลว่าความรู้สึกภายในใจของฉัน มันทำให้พลังของฉันที่มีอยู่ในใจมันได้ออกมา แสดงว่าวิธีการเรียกพลังใจพลังกายได้มาเริ่มต้นจากความรู้สึกข้างในเนาะ Ich muss meine Gedanken nicht überwachen. ไม่ต้องปลุกความคิดตัวเอง เพราะความคิดตัวเองมันน่าจะมีความรู้สึกตื่นรู้ตลอดเวลาค่ะ นี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องปลุกความคิดตัวเองเนาะ Es gibt nichts, was ich nicht sein, tun oder haben kann. ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้และมีไม่ได้ Ich ziehe die Essenz von allem an, was mir gefällt. ฉันดึงทุกสิ่งอย่างในสิ่งที่ฉันชอบเข้ามาในชีวิตฉัน Mein Leben ist in jeder Hinsicht grenzenlos. ชีวิตไร้ขีดจำกัด Ich sehe mich, wie ich harmonische Absichten anziehe. ฉันเข้ากันได้กับทุกสิ่งอย่างที่ฉันอยากจะเข้า ที่ฉันสามารถดึงดูดเนาะ anziehe. So, ich sehe mich, wie ich mich vollkommener, ständiger Fülle erfreue. ฉันเห็นตัวฉันที่มีความสุข และอิ่มเอิบได้รู้สึกเติมเต็ม Ich sehe mich, wie ich mich völligen Wohlbefindens erfreue. ฉันเห็นตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์ Ich kann mein Leben ändern, indem ich meine Gedanken ändere. ฉันสามารถเปลี่ยนชีวิตฉันได้ แค่เปลี่ยนความคิดของฉัน Die Sorge um Krankheit kann die Krankheit verstärken. ยิ่งกังวลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บจะยิ่งรุนแรงขึ้น Meine Traumgedanken sind nicht schöpferisch. ฝันไม่มีทางจางหายไป Leiste ich dem Bösen Widerstand, ziehe ich das Böse an. ถ้าฉันทำตัวไม่ดี ฉันก็จะดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ตัวฉัน Das Gesetz der Anziehung behandelt meine Vorstellungen wie Realität. กฎแรงดึงดูดสามารถทำความฝันให้ไปความจริงได้ Ich bekomme das, woran ich denke, ob ich will oder nicht. ฉันสามารถดึงทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความคิดของฉัน ไม่ว่าฉันจะอยากหรือไม่ก็ตาม Ich kann bewusst nach erfreulichen Gedanken streben. ฉันสามารถดึงดูดความคิดบวกของฉัน Ich bin so egoistisch, mich gut fühlen zu wollen. ฉันสามารถดึงความรู้สึกที่ดีอย่างที่ฉันต้องการได้ แปลยากหน่อยนะคะ เพราะว่าแกรมมาภาษาเยอรมันลินสามารถอ่านเข้าใจได้ แต่แปลเป็นไทยมันจะต้องกลับคำพูดให้เป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งอะค่ะ Ich bin nicht hier, um Gleichheit zu erschaffen. ฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อทำทุกอย่างให้มันเท่าเทียมกัน Ich kann nicht in der Erfahrung eines anderen erschaffen. ฉันไม่สามารถมีประสบการณ์เหมือนได้อย่างคนอื่น Ich kann positiv fühlen, während ich positiv denke. ฉันสามารถดึงดูดสิ่งบวกเข้ามาได้ พลังงานบวกเข้ามาได้จากการที่ฉันคิดบวก Meine Gedanken sind in Harmonie mit einer Gesundheit. สมองของฉันมีความฮาร์โมนีเนอะกลมกลืนไปกับสุขภาพของฉัน ถ้าฉันสุขภาพดีความคิดดี แต่ถ้าเกิดฉันคิดไม่ดีสุขภาพของฉันก็จะไม่ดีตาม Das Gesetz der Anziehung bringt mir jede Fülle, die ich mir wünsche. กฎของแรงดึงดูดสามารถดึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งมาให้ฉันได้อย่างที่ฉันต้องการ มันก็จะคล้ายๆกันเนอะทุกใบ แต่ว่าวิธีการอะไรจะแตกต่างกันเนอะตามด้านหลังไพ่นะคะ ด้านหลังอย่างนี้ Da ich mich an Menschen erfreue, ziehe ich erfreuliche Menschen an. ฉันชอบคนที่ erfreue คนที่ดีดีดีต่อใจเนาะ ถ้าฉันแบบเป็นคนที่ฉันดึงฉันสามารถดึงดูดคนที่ดีต่อใจได้จากการที่ฉันน่ะคิดถึงแต่คนที่ดีๆสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Ich kann mich um einen Gedanken bemühen, durch den ich mich besser fühle. ฉันสามารถที่จะคิดถึงกระบวนการว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันรู้สึกได้ดีขึ้น ฉันคิดแบบไหนฉันถึงจะรู้สึกได้อิ่มเอมขึ้น เป็นการปรับความคิดกันเนาะ Ich setze das Gesetz des Erschaffens bewusst ein. ก็กฎของการ erschaffen น่าจะเป็นกฎการ attraction คือกฎของการ attraction นะว่าจะต้องมีความเข้าใจอยู่ในหัว เข้าใจก่อนแล้วคิดถึงจะทำได้ ทำได้แล้วจึงจะเกิดขึ้น นี่คือ simple rule ของ the simple rule ของ the law of attraction เนอะ ถ้าใครเคยไปดู ดี วี ดี ขออภัย ดี วี ดี จะบอก ดี วี ดี ภาษาเยอรมันเนาะ ดี วี ดี ของ The Law of Attraction ที่จะรวมนักวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ทางเคมีทุกสิ่งอย่างนะรวมทั้ง neuroscience มาก็จะพบว่าการอธิบาย The Law of Attraction จริงๆแล้วมันเป็นเป็นไปได้จริงๆจากการแค่คุณคิด คุณตีกรอบทางความคิดแล้วคุณก็ลงมือทำสิ่งที่คุณหวังจริงๆมันเกิดขึ้นได้ และกฎนี้ลินยืนยันได้ค่ะ ลินสัมผัสมาแล้ว Mein Handel so ein Handel voller Freude ein sein ฉันทำยังไง ก็ควรจะทำอย่างนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ Die Aufmerksamkeit auf dem, was ist, erschafft noch mehr von dem, was ist. สนใจสิ่งที่มันเป็นและทำในสิ่งที่มันเป็น Meine Wertschätzung von etwas zieht seine Essenz an. สิ่งที่มีค่าของฉันคือสิ่งที่มันมีคุณค่าในตัวของมัน บางคนก็มีคุณค่าอาจจะเป็นตัวเงิน แต่บางทีได้เงินมาแล้วไม่มีความหมายว่าจะทำอะไรต่อ มันก็กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันมีคุณค่า มันกลับกลายเป็นสิ่งว่างเปล่าก็ได้เนาะ ไอ้ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นตัวอธิบายได้ดีค่ะ Meine Schöpferkraft liegt in diesem Moment. พลังงานของฉันมันอยู่ตอนนี้นะตรงนี้ไม่ต้องรอวินาทีไหน Ich kann Schlösser ebenso leicht erschaffen wie Hosenknöpfe. ฉันสามารถเป็นเจ้าของปราสาทฉันได้เหมือนกับการติดกระดุมกางเกง ก็ The Law of Attraction นะคะ คิดแล้วลงมือทำ Handel, das sich zielgerichteten Gedankens verdankt, ist freudvolles Handeln. การลงมือทำที่เกิดจากความคิดก็คือคิดก่อนแล้วลงมือทำนั้น คุณก็จะมีความสุขกับการทำ แสดงว่ามันจะต้องเป็นการแบบคิดบวกคิดวางแผนดีๆแล้วลงมือทำ มันจะมีความสุขกับการทำในสิ่งนั้นมาก Die sorry, Die Manifestation meiner Gedanken erfolgt zeitlich verzögert. ความคิดที่ยิ่งใหญ่ มันก็จะต้องใช้เวลาที่ยาวนานสมเหตุสมผลของมันเนาะไม่ใช่คิดใหญ่แล้วอยากได้พรุ่งนี้ก็ไม่ถูกต้อง Ich kann eine Abwärtsspirale umkehren. ฉันสามารถย้อนกลับไปที่วงจรเดิมได้ ถ้าคิดว่าตัวเองมาไกลแล้วไม่สามารถกลับไปอยู่ที่เดิมได้นั้น ไพ่เมื่อกี้อาจจะบอกว่าคิดผิด เพราะคุณมาจากที่ไหนคุณอาจจะสามารถกลับไปที่เดิมได้ Die wetteifere nicht um mein Wohlbefinden. การแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่ฉันรู้สึกเติมเต็มได้ แสดงว่าการแข่งขันทุกชนิด มันคือสิ่งที่ทำอาจจะสนุกตอนที่ชนะใหม่ๆ แต่หลังจากนั้นมันไม่ได้สิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกทางจิตใจเนาะ ชนะเสร็จจิตใจอาจจะว่างเปล่าได้ Ich lerne Wohlbefinden zuzulassen. ฉันเรียนรู้ที่จะเติมเต็มทางความรู้สึกเพื่อที่จะรู้จักที่จะปล่อยมัน มันก็ตรงตามศาสนาพุทธเนาะ เรียนมารับมาแล้วปล่อยวางเกิดมาเป็นอยู่ระดับไป Meine Gedanken sind wie machtvolle Magneten.
ความคิดของฉันเหมือนกับ แม่เหล็กที่ทรงพลัง Durch, durch Worte lernen wir nicht, nur durch Lebenserfahrung. เพียงแค่ไม่กี่คำคุณเรียนจากมันไม่ได้ แต่ต้องเรียนจากประสบการณ์ชีวิตตัวเอง ฟังคนอื่นได้ อยากรู้จริงๆต้องลงมือทำเองเนาะ Konzentriere ich mich auf Lösungen, fühle mich gut. สนใจกับ แนวทางการแก้ปัญหา แล้วเธอจะรู้สึกกับ คือรู้สึกดีอ่ะ อืม บางคนนะคะ สนใจกับสิ่งที่เป็นปัญหา ถามตัวเอง เจอแต่คำถามมากมายทำไมถึงเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วนี่คือทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องค่ะ สนใจกับสิ่งที่จะต้องแก้ไข แนวทางการแก้ไข แล้วเราจะพบกับความสุขเนาะ ทำไมจน ก็หาทางแก้จนซะ Ich will nicht die Erfahrungen anderer kontrollieren. ฉันไม่อยากที่จะ ควบคุม ประสบการณ์อื่นๆ อาจจะเป็นแบบควบคุมว่าแบบเพื่อนของฉันจะต้องเป็นแบบนั้น การทำงานจะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งในความเป็นจริงมันก็ยากเนาะ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการควบคุมความคิดตัวเองและพฤติกรรมตัวเองนะคะ Auch unsere Babys sind denkende Wesen. ลูกๆของเราพวกเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กก็ได้ค่ะ หมาแมว พืช ทุกสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็ เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีความคิดเนาะ dreißig Tage lang werde ich jeden Morgen meiner Absicht Ausdruck verleihen. สามสิบวัน ทุกเช้า ฉันจะคิด สิ่งที่ดีๆ ลองทำดูนะสักสามสิบวัน ตื่นเช้ามาคิดบวก ตื่นเช้ามาคิดบวก ลินการันตีค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป คุณจะคิดบวกเองตามอัตโนมัติ แล้ว อย่าหยุดนะคะ ถ้าวันไหนคุณเกิดคิดลบ คุณนับวันต่อไปเป็นวันที่หนึ่งเลยค่ะ เทคนิคนี้ใช้ได้จริงๆ Ich unterteile meine täglichen Absichten in Abschnitte. ฉันก็ แบ่งช่วงเวลาของแต่ละวันเป็นช่วงๆไปเนาะ เพื่อที่จะแบบ เฮ้ย ตอนเช้าเหตุการณ์ไม่ดี มันก็อารมณ์ขุ่นมัวทั้งวันมันก็ไม่ใช่ Die Gedanken, die ich heute habe, haben, oh sorry, eben meiner Zukunft den Weg. ฉันเป็น วันนี้ฉันคิดอะไร อนาคตของฉันก็จะเกิดขึ้นตามที่ฉันคิดอย่างนั้น So wie ich abschnittsweise wünsche, so ziehe ich an. ฉันอยากให้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ดึงสิ่งนั้นเข้าหา Glück als Lebensziel ist äußerst wichtig. ความสุขมันคือเป้าหมายของชีวิต ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่สำคัญที่สุดนะคะ ความสุขเป็นเป้าหมายของชีวิตเนาะ Durch abschnittsweise Wünschen vermehre ich meine Zeit. คือถ้าคุณแบ่งเวลาเป็นช่วงๆไปในแต่ละวันช่วงเช้ากลางวันเย็น คุณจะรู้สึกว่าในแต่ละวันของคุณมันยาวขึ้นเนาะ Ich kann lernen, bei Wünschen Prioritäten zu setzen. ฉันเรียนรู้ที่จะจัดอันดับความสำคัญเนาะ อะไรสำคัญสุด take action ให้มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วคุณจะได้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เข้ามาครองได้ไม่ยาก จัดลำดับดู Alle meine Beziehungen laufen jetzt besser. ความสัมพันธ์ทุกอย่างในตอนนี้ของฉันกำลังจะดีขึ้น มันดีขึ้นแล้วละตอนนี้อืม Innerhalb von sechzig Tagen kann es mir gehören. ภายใน สามสิบ วันนี้ทุกอย่างจะต้องเป็นของฉัน Ich verstehe die Regel des Spiel des Lebens. ฉันเข้าใจเกมชีวิต So glücklich ich bin, so erfolgreich bin ich auch. ฉันมีความสุขแค่ไหน ความประสบความสำเร็จของฉันก็จะมากเท่านั้น ก็จะเป็นเช่นนั้น My workshop des Erschaffen arbeitet für mich. ก็คือการทำงานหลังจากที่กฎของ The Law of Attraction มาแล้ว แล้วก็เขาทุกอย่างทำงานให้ฉันเอง ไม่ต้องกังวล Ich will ständiges erfreuliches Wachstum. ฉันควรที่จะ ฉันต้องที่จะ ฉัน อยากจะ อะไรก็ได้ คือเติบโตเนาะ ปลูกความรู้สึก พลังงานบวกตัวเองให้เติบโต Die Manifestation meiner Gedanken unterliegt einer zeitlichen Verzögerung. ก็คือยิ่งความคิดใหญ่มาก โอ้ มันก็เหมือนไพ่เมื่อกี้เลยเนาะ มันก็ยิ่งทำให้เวลายาวนานขึ้น Ich kann mich auf das konzentrieren, was ich will. ฉันสามารถที่จะสนใจโฟกัสในสิ่งที่ฉันอยากได้ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะของการรีวิว Open Box Unbox เปิดไพ่ของ Esther and Jerry Hicks The Law of Attraction das Oracle ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ